同学们好，欢迎收看潘老师的中文课堂。สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับพี่ๆม สี่ เนาะเอ่อมาเรียน轻松学中文一กับเราซื้อนะคะ ก็คือมาเอ่อวันนี้วิชาอ่านเขียนนะคะเอ่อ读和写的中文课นะคะ เราจะมาฝึกทำแบบฝึกหัดบทที่ แปด กันนะคะโอเค第八课的练习第八课的练习แบบฝึกหัดบทที่ แปด นะคะ พวกเราก็เปิดไปดูหน้า เจ็ดสิบสอง ด้วยนะลูกในเล่มแบบฝึกหัดเนาะ workbook นะคะ หน้า เจ็ดสิบสองค่ะเอ่อ请你们把自己的练习本翻到七十二页นะคะเปิดไปหน้า เจ็ดสิบสอง好的อ่ามาดูกันนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ第一题เขาบอกว่าให้练习写字นะคะ ให้พวกเราฝึกเขียนส่วนข้างของตัวอักษรจีนเนาะอ่า练习写汉字的偏旁อันนี้เขาเรียกว่า偏旁นะคะ偏旁部首ก็คือส่วนประกอบย่อยของตัวอักษรจีนอ่าพวกเราก็เขียนตามลำดับนะคะ ห้ามเขียนตามใจชอบนะลูก เราต้องอิงตามปีชุนนะคะ ก็คือเรียงตามลำดับขีดอักษรจีนเหล่านี้นะคะอ่ามีคำแปลด้วย เพราะเราจะแปล ว่าส่วนข้างอักษรจีนหรือฮั่นจื้อปู้โฉเพียนพังปู้โฉตัวนี้นะคะ มีความหมายสื่อถึงอะไรนะคะ มันไม่ใช่ความหมายทั้งหมดนะลูก เพราะมันยังไม่เป็นตัวอักษรจีนถูกไหม มันแค่เป็นส่วนหนึ่งในการสื่อถึงความหมายของคำศัพท์นะคะ ว่าคำศัพท์คำนี้น่าจะเกี่ยวข้องกับอะไรนะคะ เพราะเราก็แปลเป็นภาษาไทยไว้ด้วยก็ได้นะคะ好的，一共有多少？一二三四นะคะ啊，还有六七八九อ๋อ一二三四五六七八อ่ะมีทั้งหมด แปด ข้อนะคะ โอเคพวกเราก็เขียนตามนั้นเลยนะคะ แล้วก็ในช่องว่างก็เขียนให้ครบด้วยนะลูกอ่า一共有一二三四五六ทั้งหมด หก ช่องนะคะ จะต้องเขียนให้ครบนะคะ好第二题นะคะ อยู่ที่หน้า翻到七十三第二题ข้อที่สองอยู่ที่หน้า เจ็ดสิบสาม นะคะ เขาบอกว่าให้抄写课文อ่า课文一นะคะ抄写课文一的词语词语ก็คือคำศัพท์นะคะ抄写ก็คืออ่าคัดนะคะ คัดลายมือของอ่าคำศัพท์จากเทคที่หนึ่งนะคะ ที่เราเรียนไปแล้วมีอะไรบ้างอ่ะ第一个没นะคะคำว่า没เขียนเรียงตามนี้นะลูกเขียนเรียงตามลำดับขีดนะคะ อย่าเขียนตามใจชอบนะคะ เดี๋ยวเราจะจำไม่ได้ เราต้องทำอะไรต้องมีลำดับขั้นตอนมีหลักการเนาะเราจะได้จำได้อย่างแม่นยำนะคะคำว่าเหมยที่แปลว่าไม่ไม่มีใช่ไหมคะไม่มีไม่ได้นะคะ มีคำว่าเหมย兄兄弟姐妹อ่ะพี่ชายพี่สาวน้องชายน้องสาวนะคะ แล้วก็จงจงที่แปลว่ากลางนะคะ กลาง แล้วก็เฉวยนะคะเฉวยที่แปลว่าเรียนนะคะอ่าลำดับขีดอยู่ด้านบนนะคะพวกเราก็คัดจนเต็มช่องทั้งหกช่องนะคะให้有上นะคะมีคำว่าช่างช่างก็คือเข้าเข้าเรียนนี้ค่ะ หรือ แปลว่าเข้า แปลว่าขึ้น แปลว่าบน โอ้ช่างแปลว่าได้หลายอย่างเลยนะคะแต่ว่าถ้าช่างจุดจุดเนียนจีนะคะ แปลว่าเข้าเรียนอยู่ในระดับชั้นอะไรนะคะอ่ะ ช่างนะคะ很简单只有三个笔画มีแค่สามขีดเองนะคะ好的下一个级นะคะคำต่อไปตัวต่อไปนะคะคำศัพท์คำต่อไปคำว่าจีจีก็คือระดับชั้นนะคะ ระดับชั้นอ่าระดับการเรียน ระดับการศึกษา ระดับชั้นเรียนอะไรอย่างนี้นะคะ好的คำสุดท้ายค่ะ最后香港香港นะคะ香มีตัวเชียงกับตัวกังนะคะสองคำนี้เป็นคำผสมนะคะมีสองพยางค์香港แปลว่าฮ่องกงนะคะฮ่องกงเป็นเกาะหนึ่งอยู่ทางตอนใต้ของจีนนะคะ ก็เป็นเขตการปกครองพิเศษของประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีนเนาะโอเคค่ะ ตัวเซียงเขียนแบบนี้นะคะ一二三四ตามลำดับอ่าแล้วก็ตัวกังเขียนแบบนี้นะคะพวกเราอิงตามลำดับขีดนะคะ你们要按照汉字的笔顺写出来นะคะต้องเขียนตามลำดับขีดนะ香港香港香港อ่ะแถมให้เราซื้อตัวหนึ่งตรงนี้นะคะอ่า好的第三题ข้อที่สามอย่างรวดเร็วนะคะ ข้อที่สามเขาบอกว่า数汉字的笔画笔画ก็คือเส้นขีดนะคะ数ตัวนี้แปลว่านับนะ นับเส้นขีดของอักษรจีนต่อไปนี่อ่าข้อหนึ่งนะคะคำว่าหน้ามีกี่เส้นนะเราซื้อเคยสอนไปแล้วว่านับยังไงเนาะอ่าพวกเราก็ไปดูได้นะคะอ่าหน้าเนอ่า一二三四นะคะ五六七อ่ะเขียนลงไปเป็นตัวเลขอาหรับิกหรือตัวเลขจีนก็ได้นะคะ好的อ่ะ你们数数这些汉字的啊一共有几个笔画นะคะมีทั้งหมดกี่ขีดมีคำว่าหน้าอ่าคำนี้อ่านได้สองเสียงนะคะ水ก็ได้水ก็ได้ค่ะแล้วก็上胸眉中学级โอเคนับแล้วเขียนออกมานะ好第四题นะคะ第四题在啊七十四页一样อ่าอยู่ที่หน้าเจ็ดสิบสี่เหมือนกันนะคะเขาบอกว่า找找正确的句子找找正确的句子นะคะก็ให้เราแบบตามหานะคะให้พวกเราแบบไฮไลท์นะลูกเอาปากกาไฮไลท์นะคะหรือว่าวงก็ได้เหมือนเล่นเกมอะไรนะเล่นเกมหาประโยคอ่ะอ่านะคะเล่นเกมหาประโยคนะคะแล้วก็วงรอบๆก็ได้เอาปากกาแดงวงรอบๆนะคะหรือใครมีปากกาไฮไลท์ก็ไฮไลท์เลยไฮไลท์นะคะประโยคที่ถูกต้องอ่ะลองตามหาว่าในนี้มีกี่ประโยคอ่ะเราเซอร์ยังไม่เฉลยเนาะ你住在哪儿หาจนกว่าจะหาไม่เจอนะลูกว่ามีกี่ประโยคนะอ่ะอย่างประโยคนี้ตัวอย่างนะคะ你住在哪儿คุณอาศัยอยู่ที่ไหน你住在哪儿นะคะนี่เป็นหนึ่งประโยค ในนี้มีประโยคอยู่หลายประโยคอยู่นะคะก็เราค่อยๆหาดูเนาะว่าที่เราเรียนมามีประโยคอะไรบ้าง好的第五题翻到七十五页เปิดไปที่หน้า เจ็ดสิบห้า นะคะ ข้อที่ ห้า选词填空然后翻译นะคะ选词填空ก็คือไปเลือกคำศัพท์ในบทเรียนบทที่ แปด ของเรานะลูก แล้วก็เอามาเติมให้ตรงกับพินอินที่เขากำหนดให้นะคะ แล้วก็แปลออกมาด้วยว่าวลีนี้นะคะอ่าพอมันมีหลายตัวอักษรเนาะมันก็จะเป็นวลีนะคะ เป็นวลีเนี่ยแปลว่าอะไรนะคะพวกเราจะแปลเป็นภาษาไทยก็ได้นะ แปลเป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะคะ ได้ทั้งคู่นะคะ เราซื้ออนุญาตทั้งคู่เลยอ่ะ那个人นะคะ那个人นะคะ人แปลว่าคน คนคนนั้น คนคนนั้นเห็นไหมคะ แปลเป็นภาษาไทยก็ได้ that person that person อ่าคนคนนั้นนะคะ ทีนี้เขาบอกว่า中学生นะคะอย่างข้อสองเนาะ 第二题中学生นะคะจงเราก็เติมตัวอักษรจีนไป学生นะคะ中学生เราซื้อเคยพาแปลแล้วใช่ไหม学生นักเรียนจงก็คือระดับกลาง นักเรียนที่เรียนอยู่ระดับกลางคืออะไร คือนักเรียนมัธยมนั่นเอง นักเรียนมัธยมเขียนเป็นภาษาไทยก็ได้ค่ะ好的下一个第六题也是在七十五页อยู่ที่หน้า เจ็ดสิบห้า เหมือนกันนะอ่าโจทย์ให้มาว่าเหรียญ词成句นะคะเหรียญก็คือต่อเนื่อง词ก็คือคำศัพท์อ่าเอาคำศัพท์ให้มาวางต่อกันเพื่อให้มันกลายเป็นเฉิงกลายเป็นนะคะจี้ก็คือประโยคจี้จืนะคะอ่าเขาให้คำศัพท์มานะคะ一共有四个题มีทั้งหมด สี่ ข้อนะลูกอ่ะเราจะอ่านให้ฟังเนาะแล้วก็เรียงออกมานะคะ ให้เป็นประโยคที่ถูกต้องตามหลักไวยากรณ์จีนนะคะ按照汉语的语法นะคะ写出正确的句子อ่ะเขียนออกมาเป็นประโยคให้ถูกต้องตามหลักไวยากรณ์จีนนะ อย่าลืมอะไรรู้ไหม เขียนจบแล้วอย่าลืมจุด full stop นะคะ ของเวอร์ชันจีนจะเป็นกลมๆ เป็นโดนัทแบบนี้นะลูกอ่าจี้อ่าจี้เฮานะคะ ภาษาจีนเรียกจุด full stop ว่าจี้เฮาจี้แปลว่าประโยคนะคะ ก็คือเครื่องหมายจบประโยคนั่นเอง มีคำว่า出生他一九九四年โอเคพวกเราน่าจะรู้แล้วแหละง่ายมากเลยนะอ่ะเขียนออกมานะคะ好第二题นะคะ มีคำว่า兄弟姐妹没有他第三题小学生是他弟弟อ่ะเรียงดีๆนะ ให้ถูกต้องนะคะ第四题上七年级今年我โอเค เรียงออกมาให้ถูกต้องนะคะ好的第七题อีกนิดเดียวค่ะ อีกสามข้อนะคะ第七题นะคะ เขาให้โจทย์มาว่า根据课文内容造句นะคะในข้อนี้นะคะเขาให้เราอ้างอิงตามเนื้อหาในบทเรียนที่แปดนะคะ แล้วก็แต่งประโยคออกมานะคะ ให้สอดคล้องกับรูปภาพที่เขากำหนดให้นะลูกอ่ะมาดูกันนะคะ你们翻到七十六页อ่ะ七十六页เปิดไปที่หน้า เจ็ดสิบหก นะคะ เราจะเห็นภาพนี้อยู่ด้านล่างใช่ไหมลูกอ่าแล้วก็มีให้เราแต่งนะคะ ข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งต้องเขียนตามนี้นะคะ เขียนตามนี้ออกมาเนาะ เขียนแต่งเป็นประโยคนะคะ อันนี้เราซื้อเคยให้พวกเราฝึกแล้วในหนังสือ ถ้าจำได้ ถ้าใครจำไม่ได้เปิดไปดูในหนังสือบทที่แปดนะคะ ที่มีข้อมูลจากรูปภาพให้มาสั้นๆใช่ไหม เราให้พวกเราเอามาเขียนเป็นเรื่องนะคะ ให้เรามาเขียนเป็นเรื่องยาวขึ้นมาอีกหน่อยเป็นบทความเป็นเป็นเป็นประโยคนะคะ เอาข้อมูลที่ได้จากภาพนะคะ มาเขียนเป็นประโยคให้ถูกต้อง โอเค ข้อหนึ่งเนี่ยเขาให้ข้อมูลมาว่าเหมยเหมยอ่าน้องคนนี้ชื่อเหมยเหมยชื่ออู่ซุยอายุสิบห้านะคะจงเฉวยเซิงเป็นนักเรียนมัธยม上十年级อยู่เรียนอยู่เกรดสิบอ่าเรียนนานาชาติเกรดสิบนะคะ เกรดสิบประมาณมมไหนอะเอ่อมหนึ่งเกรดเจ็ดมสองเกรดแปดมสามอ่าเท่าพวกเราเลยเกรดสิบก็คือมสี่นะคะมสี่โอเคงั้นเราก็มาแต่งประโยคว่า我叫หรือ他ใช้他ผู้หญิงใช่ไหมลูก他叫美美อ่า今年十五岁他是中学生他是中学生上十年级อ่ะจุด full stop แค่นี้เองนะคะ他叫美美เขาชื่อว่าเหมยเหมยคอมมานะคะ今年十五岁ปีนี้อายุสิบห้าปีอ่ะคอมมา上十年级เรียนอยู่เกรดสิบคอมมาอ๋อจบแล้วนี่ <laughs> เอ่ออา他是中学生นะคะ他是中学生เขาเป็นนักเรียนมัธยมคอมมา上十年级เรียนอยู่เกรดสิบอ่ะจุด full stop นะคะ句号โอเคนะพอเข้าใจนะคะอีกสองข้อพวกเราทำเองนะเขียนออกมานะคะ好的第八题นะคะ请你们翻到七十七页เปิดไปที่หน้าเจ็ดสิบเจ็ดนะคะในเล่ม workbook นะอ่าเรียนชิปเปิลข้อแปดเขาให้โจทย์มาว่า回答问题回答แปลว่าตอบค่ะ问题ก็คือคำถามนะคะอ่ะตอบคำถามต่อไปนี้นะคะมีเขาถามว่าอะไรบ้างพอเรานึกไม่ออกก็ไปหาในหนังสือเนาะเออแล้วก็ตอบคำถามนะคะตอบตามความเป็นจริงซึ่งเป็นข้อมูลของเรานะลูกเป็นข้อมูลของเรานะคะอ่า你叫什么名字你叫什么名字เธอชื่อว่าอะไร我叫ใครมีชื่อจีนเติมชื่อจีนใครไม่มีใส่ชื่อภาษาอังกฤษเนาะ好的第二你家有几口人你家有几口人ครอบครัวของคุณมีสมาชิกกี่คนอ่าต่อไปนะคะต่อไป第三题你有兄弟姐妹吗？你有兄弟姐妹吗？คุณมีพี่น้องไหมต่อไปนะคะ第四题，你的生日是几月几号？你的生日是几月几号？วันเกิดของคุณคือเดือนอะไรวันที่เท่าไหร่นะคะ我的生日是ต่อไปนะคะ你今年多大了？你今年多大了？ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วนะคะ我今年十五岁我今年十六岁ก็ว่าไปนะคะ第六题，你家住在哪儿？你家住在哪儿นะคะ我家住在泰国อย่างนี้นะคะถ้าบ้านฉันอยู่ที่ประเทศไทย หรือสโคปแคบกว่านั้นก็ได้นะลูก我家住在乌龙府จังหวัดอุดรธานีนะคะ ถ้าใครเขียนไม่ได้ก็ทักไลน์ไม่ถามเราซะนะ เดี๋ยวเราจะพิมพ์ไปให้ดูนะคะ อู้หลงฝูเขียนยังไงนะ จังหวัดอุดรธานีเพราะเราอยู่ที่อุดรธานีนะคะ อ่า好的第九题นะคะ第九题ข้อสุดท้ายแล้วลูกข้อสุดท้ายนะคะเนื้อหาของวันนี้也是在七十七页ก็อยู่ที่หน้าเจ็ดสิบเจ็ดเหมือนกันเนาะ使用汉语词典查看词语的拼音和意思นะคะ ง่ายๆเลย ใครมี词典ก็ใช้词典ก็ได้ ดูในพจนานุกรมก็ได้นะคะ หรือดูในดูในหนังสือก็ได้นะคะอ่ะคำว่าชิวนะคะ แปลว่า แปลว่า ชิวแปลว่าฤดูใบไม้ร่วงนะคะอ่ะข้อสองอ่าอย่างอันนี้นะคะ อักษรจีนใกล้เคียงกันมากเลยลูก เดี๋ยวเราซื้อจะสอนนะคะว่าใช้ใช้พจนานุกรมยังไงในการหาคำต่อไปนี้นะคะ เดี๋ยวเราซื้อจะเอาคลิปนะคะ ไปใส่ในไลน์กลุ่มให้พวกเราเนาะแต่ถ้าคนไหนมีพจนานุกรมแล้วลูกก็ลองลองหาดูนะคะ ตามลำดับขีดนะคะ โอเคค่ะ งั้นวันนี้เท่านี้นะคะ ข้อข้อนี้นะลูกต้องเขียนพินอินนะคะ เขียนพินอินด้วยนะคะ บนบนอักษรจีน แล้วก็แปลความหมาย แปลความหมายภาษาไทยก็ได้นะคะ ภาษาอังกฤษก็ได้ โอเคนะคะ好的，今天的课就到这啊，我们明天见เดี๋ยวพรุ่งนี้มาทำมาเรียนกันต่อใน part ต่อไปนะคะ好的，谢谢你们收看我的课堂ขอบคุณมากนะคะ เจอกันใหม่นะคะ再见谢谢สวัสดีค่ะ。